ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับผมพบผมนาย CROSSBREAKER ผมกับเกม Roblox อีกเช่นเคยนะ แต่ว่าเราเปลี่ยนมินิเกมกันอีกแล้วนะผมก็คือ Sword Burst ทู นั่นเองนะครับผม ก็เป็นเกมแนว อาร์ พี จี เนาะเท่าที่อ่านเบื้องต้นมา แต่เราไม่รู้ว่าข้างในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม ก่อนอื่นก็ไปดูอันนี้ คืออะไรวะ Extra เฮ้ย เอ้าเฮ้ย เข้ามาอยู่ในนี้ได้เลยเหรอ <laughs> ไอเราก็ดูหน้าฉากโหลดอย่างเดียว อ่ะเราไปไหนต่อ ไปไหนก็ไม่ได้ อยู่ได้แค่นี้ เช้าดีสดใส
อ๋อต้องออก
พร้อมกับดาบหนึ่งเล่ม แล้วก็หัวโตๆอย่างเรา อ้าว ก่อนอื่นอะไรวะเนี่ย โคตรงง โอ้นี่มันเกม อาร์ พี จี จัดๆ มีการแต่งตัว มีบล็อก มี R บล็อกกด R โลกด F เอ่อ มี ดาวาสแมสอ่าฮะ โอสปินชิป โอเค โลเคชั่น อันนี้ อารีนา วูด อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมด อันนี้ player อะฮะ อันนี้ซื้อ buff ต่างๆ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันขอดูหน่อยสิ ไม่ใช่จะตีไง โอ้โห ตีโคตรน่ารัก R R คือบล็อก อ๋อ เออ ตีแม่ง <laughs> sorry กูไปแล้ว กูไม่รู้เรื่อง กูวิ่งแล้วนะ ไม่คิดว่ามันจะตีได้ อันนี้ล่ะ อ๋อ นี่ไงตีหมู โอ้โห เอ้า เวน อีเวน โอ้ เอ้ย เอ้ย หมูแม่งโคตรถึก เฮ้ย หมูแม่งโคตรถึก เฮ้ย มันเหมือน Sword Art เลยอ่ะ เออ คุณผู้ชมว่างั้นไหม ผมว่ามันคล้ายๆ Sword Art เลยว่ะ อ๋อ เป็นเซิร์ฟ พี วี พี อ่ะเนี่ย เอาอย่างงี้ แตกได้ดิกู อ๋อ ปั๊บ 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 โอ้โห ตี เออ ตีหมูหน้าเมือง ตีหมูหน้าเมือง แตกไปหนึ่ง แตกไปสอง อ่ะ ไม่รู้ว่าตีไปเรื่อยแล้วตอนนี้ เอาแล้วเรากดไอ้ของไง I I ไม่ใช่ I เป็นการซูม มันจะซูมถึงไหนวะเนี่ย เฮ้ย หมูขวิด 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 สับหมูยับยับ อ๋อ อันนี้มันจะขึ้นเรื่อยๆอะ คิวเก็บอาวุธ อ่ะฮะ R R คือกัน บอก F อ๋อ F คือกลิ้ง ดูนะคุณผู้ชม กลิ้งว่ะ เฮ้ย ตีหมาว่ะ เฮ้ย กดดับแล้ว มนุษย์ ไอ้ ตีไปพวก อืม ตียับยับ เฮ้ย กดผิด โอ้โห แม่ง โอ้หมาเต็งตีแรงจัด อ่า ตัวแตก ตัวแตก เอาเว้ยโอ้โหเขาโคตรเท่ มีแบบไอ้นี่ด้วยอันนี้เรา ลอง teleport ไปดิมั่วๆอ๋อเราเข้าเมือง โอ้นี่มัน Sword Art เลยนี่หว่า ยม ไม่เห็นมีอะไรเลยตรงนี้นี่ไง Novice Shop เจอละ วิ่งแม่ง ไหนอาเจ๊ มีอะไร มีอะไรขายบ้าง เอ่อเงินฉันมีเงินหรือเปล่า ฉันมีเงินแปดบาท <laughs> โอ้โหแล้วอาวุธฉันเอ่อมันเป็นอะไรไงวะเนี่ย ขอดูหน่อยของเราเป็นเอ่อ Iron Great Sword อะนะ ดาบใหญ่อันเบอร์ก็คืออันนี้นี่เอง แล้วก็คงต้องฟาร์มเวลไปแหละนะดูทรงแล้ว เออ โอเคครับผมก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะมีอาวุธหลายแบบนะ มีดาบเล็กดาบมือเดียว แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นชุด อ่า what you sell อันนี้ชุดว่ะ โอ้สองร้อยโอ้โหแม่งโคตรแพงเลย โอเคเป็นว่าเรา ไปฟาร์มเวลก่อนแล้วกัน <laughs> ดูแล้ว อ่ะ ไปเราคงไม่มีทางเลือกนะเราต้องฟาร์มเวลกัน อ๋อต้องไปตรงนู้นด้วยอืม อ่ะไปเปิดมา ลุยแม่งไม่ใช่เจอไอ้พวก เทพแม่งดักตี <laughs> ดักตีหน้าเมืองอะไรอย่างเงี้ย ตีหมูก่อนก็ได้วะ ไม้หมู เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนตีหลังแล้วมันแบบ เฮ้ยหมูหมูลุมหมูลุม อ๋อต้องตีหมูเว้ยเอาเงินเออตีหมู เออดีแล้วโคตร Sword Art เลยว่ะ โอ้โห นี่มัน Sword Art เวอร์ชัน Roblox นี่ว่ะ ตีหมูหน้าเมืองเอ้ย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 อยากตีไปตีไปตีตีสับหมูหมูสับต้องฟาร์มแถวนี้เลย เออหมูหมูเก่งนักใช่ไหมเออบล็อกบล็อก damage บล็อก damage บล็อก damage เออเฮ้ยเบลสองแล้ว เบลสองแล้วมันมันเป็นยังไงวะ เออ ก็ไม่มีอะไรเลยด้วย เอาเฮ้ยเยี่ยวอย่าเพิ่งตี ไม่มี quest ไม่มีอะไรเลยวะมาตีมอนอย่างเดียว อ่ะตีตีอ่ะตีอ่ะ อ่ะตีมอนนะ ตีสิบเก้าตัวคุณผู้ชม อันนี้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ว่ะใช้ Robux มั้ง ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ก็วิ่งวิ่งไปตีมอนก่อนแล้วกัน ตีไม่ตีไม่อืม อืมตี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 อัดตีอัด กด F ไม่เห็นไอ้นี่เลย ตีตีตี อ๋อไอ้สีฟ้าคือ stamina เราแน่เลยปึ๊บปึ๊บอ่า อุ้ย บอกได้เลยว่าริม ไปอีกหนึ่งอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งเฮ้ยโอ้โหแม่งลบ <laughs> ลบไอ้ห่าแม่งลุมสามตัว กูวิ่งเพิ่มเลือดก่อน โอ้ยโอ้แม่งลุม ลุมลากลากเราลาก ลาก ลากให้เพื่อน ตกลากเฮ้ยนี่ไงหมูตัวนี้แล้ว เออตีกด F เออนี่ไงอ๋อมันมี stamina เอ้ยขี่หัวหมูได้ว่ะ เอ้ยอิ่มอิ่ม มันมีแอนิเมชันนั่งไหม เฮ้ยแม่งโคตรสวยอ่ะเออ แต่ผมว่าแผนที่มันกว้างไปนิดว่ะ ไม่รู้จะไปตรงไหนเดียวมันมันกว้างใหญ่เหลือเกิน เฮ้ยนี่ไงหมูอืมต้องจุกจุก จุกนี่จุกจุกหมูจุกหมู <laughs> จุกหมูจุก <laughs> อย่าอย่าพวนนะ โจ๊กหมูโจ๊กหมูนี่โจ๊กหมู ไม่ใช่เดี๋ยวเราโดน ไอ้นี่เหรอ เฮ้ยอยากอยากหวดหมาเปล่าเอ้ยแม่งกูไฟนะ มึงอะไรกับกูนั่นไหนไอ้หมูเวทฮะ ฮะบล็อกแม่งนะบล็อกบล็อก damage บล็อก damage เอ้าตีไม่โดนตีวืด ยังไงยังไงเออโอ้โหอ๋อมันแหล่ง spawn มันนี่หว่าเราก็มาตีตรงมันพอดีอืมนี่ตีหลบตีถอยตีถอยอ๋อ step ตีถอยว่ะ step นี้ได้ว่ะตีถอยตีถอย เอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งมาสองว่ะไปไม่ได้ อาวุธเรายังไม่โหดเออแต่ว่าแตก ตัวแตกว่ะ ไม่ดู เอ็ก พี ด้วยไม่รู้ว่ามันในนี่เปล่า เฮ้ยเขาจะตีแล้วเปล่าวะลองดิลองดิโอ้ยมีคิดสงัดโชว์อย่างเท่ ผมไม่อยู่แค่ตรงนี้แหละ ไม่รู้จะไปไหน นี่ไงมันคือ stamina จริงด้วย อยู่เฉยๆขึ้นเร็วปะเออขึ้นเยอะอยู่นะเฉยๆไม้หมูมึงใช่ไหมตีกูเมื่อกี้อืม อืมอืมอืมตีถอยนี่ step ตีถอย step ตีถอยอืมอืมตีถอยตีถอย ไงล่ะไงล่ะ โหแม่งฟาร์มอีกกี่ตัววะเนี่ยอยากหวดหมาป่าว่ะเดี๋ยวต้องลอง เวลสองน่าจะได้เฮ้ยโอ้โหแม่งมาสองตัวไอ้บ้าเลย กด R ก่อนกด R บล็อก damage มาสิครับผมบล็อก damage แล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยว ฝืนเลือดก่อนแป๊บหนึ่ง ฝืนเลือดแป๊บ อ๋อมันใช้ stamina stamina นี่คือมือนะ mana เลยเว้ยไอตัวข้างล่าง ใช่เดี๋ยวตกนี้ใช่ไหมเออเฮ้ยไปไหนอะวิ่งโคตรไกล ผมผู้เล่นก็เยอะใช้ได้อยู่นะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอเหยื่อเจอเหยื่อ ตีฟาดฟาดเฮ้ยเลือดแทบไม่ลด โอ้โหเลือดผมแบบ ลดเป็นน้ำ อ๋อลดโอ้โห โอ้โหหมาเต็ม กูเว้ง แม่ง ที่โฟร์ที่หมา วิ่งแล้วจ้าโอ้เจอทั้งหมูเจอทั้งหมา วิ่งสิครับโอ้ แต่ไม่ได้หมด ว้ายเฮ้ยได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ เฮ้ยทำไมหมาไม่โดนวะเฮ้ยหมูมันไม่โดนเอ้ยหมูไปวะเหลือหมาหมายังไงยังไงงึกงึกงักงัก เฮ้ยแม่งโหแทบไม่ลดเลยเลือด เฮ้ยโหแม่งแหลกเกิดหมูดีกว่า วิ่งแล้วจ้า วิ่งแล้วจ้าโอ้ โอเคครับ เอ่อเขาอยากได้ Sword กันว่ะ เขาอยากได้ดาบกันว่ะเดี๋ยวเราไปอ่า newbie shop ดีกว่า International Shop เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ เป็นไงเฮ้ยมีซาสึเกะด้วยว่ะ ว่าไงมีอะไรขายมั้งโห ดาบ ชุดสองหมื่น โอ้โห วิ่งเลยดังวิ่งเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยมีอัปเกรดว่ะขอดูหน่อยดิอ๋อมันอยู่โซนนี้ โอ้ถ้าไม่มีคนนี่เราก็ไม่รู้จริงๆอะเนี่ย อันนี้อัปเกรดลองอัปเกรดดิขอใช้หินว่ะ อันเนี้ย นี่คริสตัลไม่มีอ๋อมันคือการตีบวกไว้ตรงนี้ แล้ว this mat this metal นี่คือ น่าจะอัปเกรด อ๋อนี่ไง common อัปเกรดด้วยคริสตัล common ก็ต้องไปหาของอย่างนะ เดี๋ยวฉันลองไปดูของหน่อยสิ เอ๊นี่ไง อ่าซื้อดาบดีกว่าเฮ้ยมึงคนเมื่อกี้เปล่าวะใช่ไหม เอ่อชื่ออ๋อมันเวลห้าวะ เวลสี่ก็มีนะเนี่ยแต่มันดาบสองมือ Great Sword damage แปด ของเรามัน damage เท่าไหร่วะ damage ห้าเองอ๋อมันอยู่ที่ของด้วย เดี๋ยวขอไล่ดูก่อนดิอันนี้น่าจะดาบมือเดียว damage เก้าน่าจะตีเร็วกว่านะตัวนี้ เลเวลห้าอันนี้เลเวลสี่ Great Sword เราจะเล่นสายอะไรดีวะ Great Sword นี่ damage โหดมากเลยนะ เวลสิบสองยี่สิบหกเลยอันนี้คาตานะ damage เก้า cri สิบห้า อันนี้เอ่อดาบซัน ซันนะอันนี้ steel rapier rapier นี้น่าจะตีเร็วนะผมว่า เงินเรามีเท่าไหร่ขอดูก่อนนี้มีแค่หกสิบเอ็ด <laughs> โคตรเศร้าเลยมีแค่หกสิบเอ็ดเอง โอเค ไปแล้วฮะเดี๋ยวไปทนทนตีหมูก่อนแล้วกันนะ น่าจะเกมนี้มันไม่มี quest เลยวะ เออถ้ามันมี quest นี่มันจะเอ้ยนี่มันหมูฟรีหมูฟรีใกล้จุด warp ตี ตี หมูฟรีใกล้จุด warp อะ เอ้ยอย่าหนี ตีโอ้โหแม่งต้องเนื้อแนบนิดชิดใกล้ลองไปสำรวจสถานที่แล้วกันเนาะตรงนู้นนะเป็นไงขอดูหน่อยดิ เบื่อตีหมูแล้วอ่ะอยากไปตีอย่างอื่นบ้างอะ หรือไม่ก็มี quest ให้ฉันก็ได้นะ ฉันอยากจะทำ quest เกมอย่างนี้มันต้องมี quest สิพ่อหนุ่มทำไมพ่อหนุ่มไม่มี quest ให้ฉันเลยอะ โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยปู ปูแต่ขอลอง เฮ้ยตีเบาอยู่นะปูอะ ปูตีเบาอยู่ เออแปดแล้วใช่ไหมขอดูเวลหน่อยเฮ้ยตีเบามากปูอะแจ่มเลยเหมาะกับการฟาร์มเวล ตีแปดอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเฮ้ยได้ทีละสองเวลปูดีกว่าเยอะ โอ้โหอย่างนี้ฟาร์มนี่ครับฟาร์มปูนี่ครับ ลองไปตีหมาดีกว่า เออของเราเทพแล้วเว้ยเราต้องตีหมาเว้ย ตีหมาได้ถือว่าจบภารกิจแล้วเสร็จสิ้น จริงก็ตีได้แล้วแหละ แต่ว่าเรา เฮ้ยเฮ้ยลากสองว่ะ ก็พอตีไหวนะ แต่ก็ไม่ไม่สุดมากว่ะผมว่า เดี๋ยวรอของก่อน เพราะหมามันตีแรงอยู่นะสักเวลเจ็ดเวลแปดกำลังดีผมว่าฟาร์มไว้ เออก็พอตีได้แล้วนะ มีของแต่ว่า ไม่มีเลือดเนี่ยดิ ประเด็น คงต้องตีถอยตีถอยวะ เอ้ยสู้ได้แล้วเว้ย อืมช่ำๆเฮ้ยได้ของแล้ววะ easy เลยดิงี้โห อันนี้ดาบดาบอะไรอ่ะเฮ้ยเหมือนดาบใหญ่ ใช่ไหมมันคือดาบอะไร มันคือคาตานะเหรอ มันคือ one hand sword ก็ดูน่าโง่ดีนะ ลอง ไปเดี๋ยวเราตีหมาดีกว่า ก็เท่ากันนะ ผมว่า Great Sword ดีสุดนะเพราะว่าอัตราครีมันเยอะ เวลาตีมันตีง่าย เวลาตีมันตีง่ายมากครับ Great Sword อะ แล้วหมามันลุมเก่งด้วยทีนี้เราฟาร์มเวลง่ายเลย เออ โอ้โหมันมีตีคริ มันก็ฟาร์มเวลง่ายนะหมาแต่ว่า เลือดแม่งแบบ ฮวบเลยสู้ปูไม่ได้หรอกผมว่า ปูแจ่มกว่า เออด้านอัตราการแบบ เอ่อ อี พี ต่อวินะผมว่าปูแม่งดีกว่าเยอะเลยตีง่ายด้วย เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆเลยปูนะเอาเป็นว่า รีวิวเกม Sword Burst สอง ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้แม่งแจ่มจริงว่ะสำหรับใครที่อยากให้เล่นต่อนี่ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะฮะหรือว่าเกมแบบมินิเกมไหนที่แบบ น่าสนใจก็แนะนำกันมาได้นะจ๊ะโอเคจ้าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ